ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ วิธีการติดตั้งเครื่องไล่หนูนะครับ ดูว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเห็นนะครับ มีสายไฟ2เส้นนะครับ สี แดงกับสีดำนะครับ ซึ่งจะต่อเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ มาดูวิธีตั้งครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดฝากระโปรงมาเลยนะครับ เราก็จะเห็นแบตรถยนต์ของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นขั้วบวกนะครับ และสีดำจะเป็นขั้วลบนะครับ หรือว่ากราวนะครับ เราก็จัดการเอาสีดำเนี่ย ไปแตะที่ขั้วลบก็ได้นะครับ หรือว่าไปแตะลงที่ตัวถังรถหรือว่ากาวตรงไหนก็ได้นะครับ เราก็ทำการขันน็อตนะครับ เราจะมีน็อตแถมมาให้2ตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ขันให้แน่นพอสมควรนะครับ เพื่อไฟมันจะได้เดิน ทางสะดวกนะครับ เมื่อเราขันกาวเสร็จแล้วนะครับ เราก็เห็นสีแดงนะครับ ที่ขั้วแบตขั้วบวกนี้เราก็มาต่อโดยขันน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ ผม พอเราต่อเสร็จปุ๊บตัวเครื่องมันก็จะทำงานนะครับ เท่านี้ก็จบนะครับ แล้วก็จะมีกาว 3M อยู่ด้านหลังนะครับ สามารถติดตั้งนะครับ แปะไปตรง จุด ไหนก็ได้นะครับ ที่ว่าไม่มีอะไรบังสัญญาณมันนะครับ ผมอย่าติดตั้งใกล้พัดลมอย่างเดียวพอครับ คอมแอร์นะครับ ผมสำหรับการติดตั้งก็ประมาณนี้ครับ